Under the Cover เป็นรายการที่จัดทำขึ้นเพื่อแบ่งปันแนวคิดและสาระสำคัญจากหนังสือ ในรูปแบบการเล่าเรื่องเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและการเรียนรู้เท่านั้น โดยเคารพในลิขสิทธิ์ของเจ้าของผลงานต้นฉบับทุกประการ แนะนำให้ผู้อ่านสนับสนุนผู้เขียนและสำนักพิมพ์ โดยการอ่านฉบับเต็มจากหนังสือจริง เพื่อรับประสบการณ์การเรียนรู้ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น หากใครสนใจหนังสือเล่มนี้ หรืออยากสนับสนุนช่องของเรา สามารถกดลิงก์ใน description หรือที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เคยเป็นกันไหมคะ แค่คิดในใจก็รู้สึกว่า เรื่องนี้คงเป็นไปไม่ได้หรอก ทั้งที่ความจริงในใจลึกๆของเราอยากได้มันมามากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานในฝัน คนรักดีๆ หรือชีวิตแบบที่เราคิดไว้ แล้วถ้าแพรบอกว่ามีอยู่แค่เจ็ดขั้นตอนง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณอยากได้ ให้กลายเป็นจริงได้ล่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Under the Cover รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวผ่านหน้ากระดาษ ขอเพียงแค่คุณนั่งลง พักใจ และเปิดใจฟังไปพร้อมกัน ใน episode นี้ แพรวอยากชวนคุณมารู้จักกับหนังสือเล่มหนึ่ง ที่หลายคนบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตตัวเองเลย หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Manifest เจ็ดขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา เป็นหนังสือที่อัดแน่นด้วยพลังของความเชื่อ การตั้งเจตนา และการลงมือทำอย่างมีทิศทาง ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตมันยังติดอยู่ที่เดิม ลองเปิดใจแล้วไปค้นหาการเปลี่ยนแปลงนี้กับหนังสือเล่มนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Tanya Join เพื่อให้กำลังใจแพรวในการเล่าเรื่องด้วยนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Manifest เจ็ดขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา เขียนโดย Roxy Nafusi เป็นโค้ชด้านการพัฒนาตนเอง นักพูด และผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้จิตดลบันดาล หรือที่เรียกกันว่า Manifestation เธอมีชื่อเสียงระดับโลก และเป็นผู้เขียนหนังสือขายดีระดับ Sunday Times Bestseller ถึง สาม เล่มด้วยกัน ได้แก่ Manifest Seven Steps to Living Your Best Life Manifest Dive Deeper และหนังสือที่ชื่อว่า Confidence และฉบับแปลไทยที่แพลมีเล่มนี้ แปลโดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ค่ะ เล่มนี้เหมือนเป็นคู่มือในการใช้พลังจิตดลบันดาลที่กำลังมาแรงสุดๆตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องงมงายหรือเวทมนต์ แต่เป็นแนวทางที่ผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์กับภูมิปัญญา ที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญก็คือ ดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาเข้ามาได้จริงๆ ใครที่เคยลองค้นหาเรื่องพลังจิตดลบันดาลในอินเทอร์เน็ต ก็จะรู้เลยว่า ข้อมูลมันเยอะจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน แต่เล่มนี้เขารวบรวมมาให้หมดแล้ว ในเจ็ดขั้นตอนที่สามารถทำตามได้จริง แล้วในเจ็ดขั้นตอนที่ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวแพทย์จะสรุปให้ฟังก่อนนะคะ ข้อหนึ่ง มองภาพให้ชัดเจน ข้อสอง ขจัดความกลัวและความกังขา ข้อสาม ปรับพฤติกรรม ข้อสี่ เอาชนะบททดสอบของจักรวาล ห้า โอบรับความรู้สึกรู้คุณโดยปราศจากเงื่อนไข หก เปลี่ยนความริษยาเป็นแรงบันดาลใจ และข้อเจ็ดข้อสุดท้าย คือไว้วางใจในจักรวาล ฟังดูเรียบง่ายใช่ไหมคะ แต่ในแต่ละขั้นมีพลังมากกว่าที่คิด เพราะมันจะค่อยๆพาเราเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนความรู้สึก และสุดท้ายก็เปลี่ยนชีวิตจริงๆได้ ซึ่งแพรวจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังสี่ขั้นตอนแรก ซึ่งก็คือ มองภาพให้ชัดเจน ขจัดความกลัวและความกังขา การปรับพฤติกรรม และการเอาชนะบททดสอบของจักรวาลค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าแต่ละขั้นตอน เรามารู้จักกับคำว่า พลังจิตดลบันดาล หรือการ manifest กันก่อนค่ะ จิตดลบันดาล หรือการ manifest คือความสามารถตามธรรมชาติของมนุษย์ ในการสร้างชีวิตแบบที่เราต้องการ ผ่านพลังของความคิด ความรู้สึก และความเชื่อ มันคือการดึงดูดสิ่งที่เราอยากได้เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน ความมั่นคง หรือแม้แต่ความสงบภายใน จิตดลบันดาลไม่ใช่แนวคิดใหม่ เพราะวิลเลียม วอลเกอร์ เอคินสัน ได้นำเสนอแนวคิดนี้ไว้ในหนังสือ การสั่นสะเทือนความคิด และกฎแรงดึงดูดในโลกของความคิด ตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก และยังมีนักปรัชญาและนักคิดอีกจำนวนมาก ที่ได้เขียนถึงเรื่องนี้ ยกตัวอย่างเช่น หลุยส์เฮ เอบราฮัม ฮิกส์ ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา เป็นต้น หลายคนอาจจะมองว่าฟังฟังแล้วมันก็ดูเหมือนเวทมนต์เลย แต่จริงๆ มันมีรากฐานจากทั้งวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญา โดยเฉพาะควอนตัมฟิสิกส์ที่บอกเราว่า ทุกอย่างในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ ท้องฟ้า หรือแม้แต่ตัวเราเอง คือพลังงานที่สั่นสะเทือนในคลื่นความถี่และความหนาแน่นของอะตอมที่ต่างกัน และความคิด อารมณ์ หรือความรู้สึกของเราก็คือพลังงานเช่นกัน และความรู้สึกที่แตกต่างกัน ก็มีคลื่นความถี่ที่ต่างกัน เวลาที่เราปรับเปลี่ยนความคิด ความรู้สึกและอารมณ์ของเราก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะคือจุดสำคัญ เพราะอารมณ์และความรู้สึกของเรามีผลต่อคลื่นความถี่ที่เราส่งออกไป และคลื่นเหล่านี้แหละที่จะเป็นตัวดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเรา และสิ่งที่สั่นในคลื่นความถี่ใกล้กันจะดึงดูดกัน นั่นหมายความว่า เมื่อเราคิดดี รู้สึกดี และเชื่อมั่น เรากำลังส่งพลังงานที่มีความถี่สูงออกไป และจะดึงดูดสิ่งดีๆที่อยู่ในคลื่นเดียวกันกลับเข้ามาในชีวิต ยิ่งเรารู้สึกขอบคุณ มีความหวัง มีความรัก หรือแรงบันดาลใจ เราจะยิ่งปรับคลื่นความถี่ของตัวเองให้สูงขึ้น ในทางตรงกันข้าม ความกลัว ความโกรธ หรือความอิจฉา จะทำให้เราติดอยู่ในความถี่ต่ำ ซึ่งดึงดูดสิ่งที่เรามักไม่ต้องการเข้ามาแทน การ manifest จึงไม่ใช่แค่การคิดบวก แต่คือการใช้ทั้งความตั้งใจ ความรู้สึก และการลงมือทำในทิศทางเดียวกัน เพื่อดึงดูดและสร้างความจริงใหม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตเราเอง โดยอาศัยพลังของจักรวาล หรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามที่คุณเชื่อก็ได้นะคะ ในการส่งแรงสนับสนุนกลับมาที่เรา เพราะฉะนั้น แค่เราเริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิดให้ดีขึ้น มันก็จะเปลี่ยนความรู้สึก ความถี่ และในที่สุดก็เปลี่ยนชีวิตของเราได้ค่ะ และขั้นตอนแรกของการใช้พลังจิตดลบันดาลก็คือ การมองภาพให้ชัดเจน พูดง่ายๆคือ เราจะไปถึงที่หมายไม่ได้ ถ้าเราไม่รู้เลยว่ากำลังจะไปไหน เพราะฉะนั้นก่อนจะขออะไรจากจักรวาล เราต้องชัดเจนก่อนว่า จริงๆแล้วเราอยากได้อะไร ลองคิดดูว่าถ้าเราอยากได้บ้านในฝัน มันจะไม่ใช่แค่การนึกว่าเราอยากมีบ้านสวยๆ แล้วพอแค่นั้น เราควรจะนึกภาพให้ชัดๆว่า บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ที่ไหน มีกี่ห้อง สีประตูเป็นยังไง ต้นไม้ในสวนหน้าบ้านเป็นแบบไหน ยิ่งรายละเอียดเยอะเท่าไหร่ เราจะยิ่งรู้สึกว่าภาพนั้นจริง และทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น เพราะสมองของเรานั้นมีความน่าสนใจมาก เวลาที่เราจินตนาการภาพบางอย่าง สมองจะตอบสนองราวกับสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง สมมุติเราจินตนาการว่ากำลังเครียดอยู่ในที่ประชุม สมองของเราก็จะสั่งร่างกายให้หลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา เหมือนกำลังอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ หัวใจเราจะเต้นเร็ว หายใจถี่ และรู้สึกไม่สบายตัว ในทางกลับกัน ถ้าเรานึกถึงตัวเองกำลังนั่งชิลอยู่ริมทะเล หรืออยู่ในบ้านที่สงบ อบอุ่น และปลอดภัย สมองก็จะสั่งให้ระบบประสาทเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย ร่างกายจะสงบลง หายใจสบายขึ้น แล้วพลังงานโดยรวมของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย การจินตนาการบ่อยๆ จะทำให้สมองของเราค่อยๆปรับตัว ปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดบ่อยๆ และที่น่าทึ่งก็คือ สมองจะเริ่มกรองสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่ตรงกับภาพที่นึกเอาไว้ แต่นึกภาพอย่างเดียวไม่พอ เราต้องรู้สึกไปกับภาพนั้นด้วย ลองนึกถึงภาพบ้านในฝันเมื่อกี้นะคะ แล้วถามตัวเองว่าเราจะรู้สึกยังไงถ้าได้อยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆ ไม่ใช่แค่การมองเห็น แต่ต้องรู้สึกว่ามันเป็นของเราแล้ว ความรู้สึกนี้แหละที่จะเป็นพลังที่สำคัญ เพราะมันคือสิ่งที่ส่งคลื่นความถี่ออกไปสู่จักรวาล หรือบางทีไม่ต้องนึกถึงแค่สิ่งของก็ได้นะคะ แต่นึกถึงคนที่เราอยากจะเป็น ว่าเราอยากมีนิสัยแบบไหน ใช้ชีวิตประจำวันยังไง รับมือกับเรื่องเครียดยังไง และมีพลังแบบไหน เพราะสุดท้ายแล้ว ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากการใช้พลังจิตดลบันดาล อาจไม่ใช่แค่การได้สิ่งของ แต่คือการได้เป็นตัวตนที่ดีที่สุดของตัวเราเอง ตัวเราที่เต็มไปด้วยพลัง รักตัวเอง และกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า แพรวแนะนำให้คุณผู้ชม ลองฝึกเริ่มต้นด้วยการนั่งเงียบๆ หลับตา หายใจลึกๆให้ร่างกายผ่อนคลาย แล้วลองวาดภาพในใจของสิ่งที่คุณต้องการ พร้อมความรู้สึกที่อยากสัมผัสจากสิ่งที่ต้องการ ถ้ารู้สึกว่าการวาดภาพในใจมันยากเกินไป หรือภาพที่นึกไว้มันยังไม่ชัดเจนพอ ลองเริ่มจากการทำ vision board ดูนะคะ มันเป็นเหมือนเครื่องมือช่วยแปลงภาพในหัว ให้กลายเป็นภาพที่จับต้องได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดแปะรูปจากนิตยสาร ปริ้นภาพจากอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่การเขียนคำที่แทนความรู้สึก หรือเป้าหมายของเราไว้บนกระดาษ แล้วเอาไปติดไว้ในที่ที่คุณจะได้เห็นทุกวัน การได้เห็นภาพเหล่านั้นรวมกันอยู่ตรงหน้า จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของชีวิตที่อยากมีได้ชัดขึ้น และยังช่วยกระตุ้นความรู้สึกดีๆ เหมือนเรากำลังเข้าใกล้สิ่งนั้นมากขึ้นทุกวันด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้วิธีทำ vision board เพิ่มเติม ลองค้นในอินเทอร์เน็ต หรือซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะคะ รับรองว่าจะเข้าใจลึกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ แพรวเองก็มีทำ vision board ของตัวเองเหมือนกันนะคะ ตอนแรกก็รู้สึกแค่ว่าจะตัดแปะอะไรยังไงดี หรือจะหาอะไรมาใส่ดีนะ แต่พอได้เริ่มทำจริงๆ กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้หยุดคิด และตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังว่า เราอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นในชีวิตบ้าง บางรูปที่แพรวเลือกมาอาจจะดูธรรมดา เช่น รูปหนังสือ รูปโต๊ะทำงาน หรือแค่คำว่ามีความสุข แต่ทุกอย่างที่อยู่ในบอร์ดนั้น มันมีความหมายกับแพรวค่ะ และพอได้เห็นมันทุกวัน มันเหมือนค่อยๆสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราไปเรื่อยๆ ทำให้รู้สึกมีแรงบันดาลใจมากขึ้น เห็นเส้นทางชัดขึ้น หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า มันไม่ใช่แค่การฝันลอยๆ แต่เป็นการฝันอย่างมีทิศทาง และทำให้เราเชื่อมากขึ้นว่า สิ่งที่เราอยากได้ มันไม่ไกลเกินเอื้อมเลยจริงๆค่ะ และนั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นของการ manifest ทุกสิ่งที่เราปรารถนา ก็คือการดูให้ชัดว่า เรากำลังขออะไรจากจักรวาล เมื่อเรามองภาพนั้นชัดเจน ทั้งในหัวใจและสายตา เส้นทางต่อจากนี้ มันจะเริ่มเผยออกมาเอง ทีละก้าว ทีละโอกาส ตอนนี้เราเห็นเป้าหมายของเรากันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไปดูขั้นตอนที่สองกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองของการใช้พลังจิตดลบันดาล คือการขจัดความกลัวและความกังขา เพราะไม่ว่าเราจะเห็นภาพนั้นชัดแค่ไหน แต่ถ้าข้างในเรายังรู้สึกลังเล ไม่มั่นใจ หรือไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริง พลังนั้นจะไปบอกจักรวาลโดยไม่รู้ตัวว่า เรายังไม่พร้อมจะรับสิ่งที่ขอค่ะ จิตใต้สำนึกของเรามีสิ่งที่คอยปิดกั้นการดึงดูดอยู่สองอย่างหลักๆ นั่นก็คือ ความกลัวและความกังขา ซึ่งบางทีมันมาแบบแนบเนียนมาก อย่างเช่น ความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง คิดว่าเราไม่เก่งพอ ไม่คู่ควรพอ หรือแค่ไม่เชื่อว่าจักรวาลจะให้สิ่งนั้นกับเราจริงๆ ลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆกันนะคะ ให้คุณผู้ชมหยุดคิดสักครู่ แล้วลองนึกถึงรายได้ในฝันที่เราอยากได้ในปีหน้า เขียนตัวเลขนั้นลงในกระดาษ แล้วถามตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่เราอยากได้จริงๆใช่ไหม หรือเราแค่เขียนตัวเลขที่คิดว่าอาจจะเป็นไปได้มากกว่ากัน บางครั้งเราก็ยั้งมือไม่ให้เขียน หรือใส่อะไรบางอย่างลงใน Vision Board เพราะข้างในลึกๆมันมีเสียงบอกว่า อันนี้เวอร์ไป หรือไม่มีวันเกิดขึ้นได้หรอก นั่นแหละค่ะ คือความเชื่อบั่นทอนที่เราควรจะรู้ทันมัน เพราะถ้าเราไม่รู้ว่า ความกลัวหรือข้อจำกัดพวกนี้มันอยู่ที่ไหน เราก็จะไม่รู้ว่าจะปลดล็อกมันยังไง แต่จริงๆ การมีความกลัวและความกังขา มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยนะคะ เพราะมันคือกลไกปกป้องตัวเองของเรา แต่เราต้องไม่ปล่อยให้มันเป็นคนขับเคลื่อนชีวิต ลองถามตัวเองดูนะคะว่า เรารู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งที่ฝันไว้จริงๆไหม หรือถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง เราจะรับมือกับมันได้ไหม ล็อกซี่ได้เสนอแนวทางไว้สี่วิธีง่ายๆ ที่เราสามารถนำไปใช้เพื่อจัดการกับความกลัวเหล่านี้ได้ ซึ่งแพรวจะเล่าให้ฟังแบบสั้นๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง เราต้องจัดการความคิด โดยกำหนดกรอบมุมมองแบบใหม่ ข้อที่สอง ระวังภาษาที่ใช้ เพราะภาษาที่เราใช้จะส่งตรงไปสู่จิตใต้สำนึกของเรา สาม ฝึกท่องมนต์สะกด ใช้คำยืนยันในแง่บวก พูดซ้ำๆ พูดบ่อยๆกับตัวเอง และข้อสี่ ฝึกการนึกภาพ ใช้ภาพจินตนาการที่เราเคยฝึกไว้มาลบล้างความกลัว บอกเลยว่าการขจัดความกลัวและข้อกังขา อาจจะเป็นขั้นตอนที่ท้าทายที่สุดในบรรดาเจ็ดขั้นตอนเลยก็ว่าได้ เพราะหลายอย่างมันฝังอยู่ในเรามานานมาก บางครั้งตั้งแต่เด็ก อาจจะยาวนานหลายปีหรือหลายสิบปี แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องลบมันให้หมดในวันเดียว แค่เริ่มจากการรู้ทัน และค่อยๆปล่อยวางมันทีละนิด นั่นแหละค่ะ คือการเริ่มเปลี่ยนพลังงานของเราแล้ว พอเรากำจัดความกลัวออกจากเส้นทาง เราก็จะเปิดพื้นที่ให้จักรวาลทำงานได้อย่างเต็มที่มากขึ้น และนั่นจะพาเราไปสู่ขั้นตอนที่สาม ที่เราจะเริ่มปรับตัวเอง ให้สอดคล้องกับความฝันที่เรากำลังจะดึงดูดเข้ามาอย่างแท้จริงค่ะ ขั้นตอนที่สามของการใช้พลังจิตดลบันดาล นั่นก็คือการปรับพฤติกรรม พูดง่ายๆได้ว่า ถ้าเราอยากดึงดูดอะไรบางอย่างเข้ามา เราก็ต้องเริ่มแสดงตัวว่าเราพร้อมที่จะเป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งนั้น ขั้นตอนที่สามนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ เพราะเป็นขั้นตอนที่แยกแยะระหว่างกฎแห่งแรงดึงดูดและจิตดลบันดาลเลย หลายคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับกฎแห่งแรงดึงดูดที่บอกว่าแค่คิดสิ่งที่เราต้องการให้มากๆ เดี๋ยวมันก็จะมาเอง แต่วิธีของการใช้พลังจิตดลบันดาล มันไม่ใช่แค่การนั่งนึกภาพเฉยๆ แล้วรอให้จักรวาลเสกให้ แต่เราต้องลุกขึ้นมาทำ มาลงมือทำด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากได้บ้านในฝัน หลังจากที่เรานึกภาพมันชัดแล้ว และขจัดความกลัวว่ามันเกินเอื้อมออกไปได้ ขั้นตอนต่อมาก็คือ ต้องเริ่มขยับค่ะ ลองเปิดเว็บหาบ้าน ดูบ้านจริงๆ ลองติดต่อกับนายหน้า หรือลองขับรถเข้าไปดูละแวกที่อยากอยู่ คือไม่ต้องรอให้บ้านลอยเข้ามา เราต้องไปหามันด้วย เพราะทุกการกระทำเล็กๆที่เราทำในแต่ละวัน มันกำลังสื่อสารกับจักรวาลว่า เราพร้อมแล้ว บางคนอาจกลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าจะไปไม่ถึงฝัน ก็เลยไม่ได้ลงมือทำ เพราะการไม่ทำอะไรเลย มันดูปลอดภัยกว่าการลองแล้วพลาด แต่จริงๆแล้ว การลงมือทำต่างหาก ที่จะช่วยให้เราค่อยๆก้าวข้ามความกลัวไปได้ ยิ่งเราทำ ยิ่งเรากล้า ความภาคภูมิใจก็จะเพิ่มขึ้น และพลังของการใช้พลังจิตดลบันดาล ก็จะยิ่งเข้มแข็งขึ้นไปอีก และไม่ต้องรอให้หายกลัวแล้วค่อยเริ่มนะคะ เพราะเราสามารถกลัวอยู่ก็ทำไปด้วยได้ ขอแค่รู้ตัวว่าเรากลัวเรื่องอะไร และไม่ปล่อยให้มันหยุดเราไว้เฉยๆ แน่นอนค่ะว่าการปรับพฤติกรรมมันไม่ง่าย เพราะมันหมายถึงการออกจากพื้นที่ปลอดภัยที่เราคุ้นเคย บางครั้งการจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ จิตใต้สำนึกของเราก็จะพยายามดึงเรากลับไปยังสิ่งที่เคยชินทันที แต่ถ้าเราอยากมีชีวิตใหม่ เราก็ต้องยอมให้ตัวเองรู้สึกไม่สบายใจในช่วงแรกบ้างค่ะ แล้วเมื่อเวลาผ่านไป เราก็จะรู้สึกชินกับความเปลี่ยนแปลงนั้นมากขึ้นเอง สิ่งสำคัญก็คือ เราต้องแสดงออกให้สอดคล้องกับสิ่งที่อยากได้ ลองถามกับตัวเองว่า ถ้าเราเป็นคนที่ได้สิ่งนั้นแล้วจริงๆ เราจะคิดยังไง เดินยังไง พูดยังไง ใช้ชีวิตยังไง เราเริ่มใช้ชีวิตแบบนั้นเลยจากวันนี้ ร็อกซี่เองก็มีแบบฝึกหัดดีๆหลายอย่างในหนังสือ ที่ช่วยให้เราเห็นภาพว่าจะเริ่มปรับพฤติกรรมจากตรงไหนได้บ้าง ลองไปดูในเล่มก็ได้นะคะ จำไว้นะคะว่าการปรับพฤติกรรมคือจิตดลบันดาลภาคปฏิบัติ และทุกการกระทำของเราในแต่ละวัน ล้วนมีพลัง ไม่ใช่แค่ต่อผลลัพธ์ แต่ส่งตรงถึงจักรวาลด้วย และเรามาถึงขั้นตอนที่สี่กันแล้วนะคะ นั่นก็คือการเอาชนะบททดสอบจากจักรวาล ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราทุกคน เพราะเมื่อเราตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงชีวิต จักรวาลก็มักจะส่งบางอย่างเข้ามาทดสอบเราก่อนเสมอ บททดสอบพวกนี้อาจจะมาในรูปแบบของอุปสรรค ปัญหา หรือแม้แต่คนบางคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง มันเหมือนเป็นการทดสอบว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองมากพอหรือยัง เรายังเชื่อในพลังของจิตดลบันดาลอยู่หรือเปล่า ลองนึกภาพว่าเรากำลังใช้พลังจิตดลบันดาลกับความรักที่สมบูรณ์แบบ แล้ววันหนึ่งเราก็ได้เจอกับคนที่ดูเหมือนจะใช่ ทุกอย่างเข้ากันได้ ดูดีไปหมด แต่ไม่นานเรากลับเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่าง เช่น การไม่ให้เกียรติ พูดจาทำร้าย หรือดูเหมือนไม่ได้จริงจังกับเราเท่าไหร่ ในจังหวะนั้นแหละค่ะ จักรวาลกำลังถามเราว่า เราคิดว่าเราคู่ควรกับรักดีๆแค่ไหน เราจะยอมลดมาตรฐานเพราะกลัวว่าจะไม่ได้รักอีกเลยไหม หรือเราจะกล้ายืนหยัดเพื่อคุณค่าของตัวเอง ถ้าเราเลือกที่จะยอมกับสิ่งที่ไม่ใช่ เพราะกลัวว่าจะไม่มีอะไรดีกว่านี้เข้ามา นั่นแหละค่ะ คือการส่งสัญญาณที่ผิดๆไปยังจักรวาลว่า เราไม่เชื่อว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ทุกการเลือกของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ การงาน หรือแม้แต่ชีวิตประจำวัน ถ้าเรายอมตัดใจจากสิ่งที่ไม่ใช่ นั่นคือการบอกกับจักรวาลว่า ฉันรู้ว่าฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ และจักรวาลจะตอบกลับมาด้วยบางอย่างที่สอดคล้องกับพลังนั้น แพรวอยากชวนให้ทุกคนลองเปลี่ยนจากหลักคิดเรื่องความขาดแคลน ว่าเราต้องรีบคว้าอะไรก็ได้ไว้ก่อน มาเป็นหลักคิดเรื่องความอุดมสมบูรณ์ ที่เชื่อว่าความรัก ความสุข ความสำเร็จ มีมากพอสำหรับเราทุกคน แม้บางครั้งเราอาจจะต้องรอ แต่มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เรากำลังจะได้รับ ล็อกซี่ยังบอกอีกว่า เขาเชื่อว่าบททดสอบไม่ได้มาเพื่อทำร้าย แต่มาเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งจากภายใน เวลาที่แผนล่ม นัดถูกยกเลิก กู้บ้านไม่ผ่าน ไม่ได้งานที่หวังเอาไว้ มันอาจจะรู้สึกเจ็บในตอนนั้น แต่ก็เป็นโอกาสให้เราได้ฝึกใจ ฝึกความยืดหยุ่น ฝึกศรัทธา แล้วค่อยๆสร้างพลังที่ดึงดูดสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาแทน เพราะบางทีสิ่งที่เราคิดว่าพัง อาจจะไม่ใช่การจบ แต่เป็นการจัดวางใหม่ และเมื่อเราผ่านทดสอบนั้นมาได้ เราจะพบว่าตัวเองไม่ได้แค่เข้าใกล้สิ่งที่ต้องการขึ้น แต่ยังกลายเป็นคนที่แข็งแรงขึ้น กล้าหาญขึ้น และพร้อมจะรับมันไว้อย่างแท้จริง และนี่คือสี่ขั้นตอนแรกในการใช้พลังจิตดลบันดาล ตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง การมองภาพให้ชัดเจน รู้ให้แน่ชัดว่าเราต้องการอะไร และจินตนาการมันให้ละเอียดที่สุด ทั้งภาพ เสียง ความรู้สึก เหมือนสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ข้อสอง ขจัดความกลัวและความกังขา ระบุให้ได้ว่าอะไรที่ฉุดรั้งเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อที่บั่นทอน ความไม่มั่นใจ หรือความรู้สึกว่าเราไม่คู่ควร แล้วค่อยๆปลดมันออกไป ข้อที่สาม การปรับพฤติกรรม แสดงออกผ่านการกระทำในชีวิตจริง ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากได้ เพราะจักรวาลจะตอบสนองต่อพลังที่เราส่งออกไป ผ่านสิ่งที่เราทำ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคิด และในข้อที่สี่ การเอาชนะบททดสอบจากจักรวาล เพื่อให้กลายเป็นคนที่แข็งแรงขึ้น กล้าหาญขึ้น และพร้อมจะรับมันไว้ได้อย่างแท้จริง ซึ่งในตอนนี้ แพรจะขอเล่าให้ฟังแค่สี่ขั้นตอนแรก จากทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะคะ เพราะอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสแนวคิดของการใช้พลังจิตดลบันดาลก่อน ว่ามันมีพลังแค่ไหน ส่วนอีกสามขั้นตอนที่เหลือที่แพรยังไม่ได้เล่า ขอบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ และอยากให้ทุกคนไปลองอ่านต่อในเล่มด้วยตัวเองค่ะ แต่แพรจะสปอยให้ฟังนิดนึงนะคะ ในขั้นตอนที่ห้า ว่าด้วยเรื่องของการโอบรับความรู้สึกรู้คุณ โดยไม่มีเงื่อนไข เพื่อช่วยพาเราออกจากภาวะอารมณ์ด้านลบ และกลับมามีพลังบวกได้อีกครั้ง โดยเราสามารถฝึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ แม้ยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบันทึก การไล่เรียงสิ่งที่ดีงามที่เรารู้สึกชอบออกมาโดยไม่ได้หยุดคิด และการทำสมาธิ ในขั้นตอนที่หก จะชวนให้เราลองเปลี่ยนความอิจฉาที่เคยฉุดรั้งจิตใจเราเอาไว้ ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจแทน จากความอิจฉาที่คิดว่า นี่คือสิ่งที่พวกเขามี และฉันไม่สามารถมีได้ เป็นแรงบันดาลใจที่คิดว่า นี่คือสิ่งที่พวกเขามี และฉันก็อยากให้ตัวเองมีเช่นกัน และสุดท้าย ขั้นตอนที่เจ็ดคือ การไว้วางใจในจักรวาล เมื่อเราทำทุกขั้นตอนที่ว่ามาแล้ว ที่เหลือก็แค่ไว้วางใจว่า จักรวาลจะจัดหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องมีให้ และไว้วางใจในเวทมนต์อันอัศจรรย์แห่งจิตดลบันดาล ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า สิ่งที่เล่ามามันสะกิดใจบางอย่างในตัวเรา หรือกำลังมองหาวิธีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในแบบที่เป็นไปได้จริง แพรวขอแนะนำให้สนับสนุนผลงานต้นฉบับ ด้วยการลองอ่านหนังสือ Manifest เจ็ดขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา ฉบับเต็มดูนะคะ เพราะเล่มนี้ไม่ได้แค่บอกให้เราคิดบวก แต่สอนวิธีคิด วิธีฝึกใจ และวิธีลงมือทำ เพื่อให้เราก้าวเข้าใกล้ชีวิตในแบบที่เราปรารถนาได้อย่างแท้จริงค่ะ หากสนใจหนังสือเล่มนี้ คุณผู้ชมสามารถกดซื้อผ่านลิงก์ที่แพรวแปะไว้ให้ใน description และคอมเมนต์ของวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการสนับสนุนเจ้าของผลงาน และ support ช่อง Tanya Join นะคะ และล็อกซี่เองก็ได้เขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ใช้พลังจิตดลบันดาลเหมือนกัน นั่นก็คือเล่มนี้ค่ะ ชื่อหนังสือว่า Manifest Dive Deeper ถ้าคุณผู้ชมอยากให้แพรวไปอ่านแล้วมาเล่าให้ฟัง สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะ แพรวขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่อยู่ฟังกันมาจนถึงตอนสุดท้ายของคลิป สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Tanya Join เพื่อให้ไม่พลาดการเล่าเรื่องจากหนังสือเล่มต่างๆ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อน คนที่คุณรัก หรือใครก็ตามที่คุณอยากเห็นเขาได้เดินตามความฝันของตัวเอง และถ้าใครลองทำตามเทคนิคพวกนี้ หรือไปอ่านหนังสือฉบับเต็มมาแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงยังไง สามารถมาแชร์ผลลัพธ์ และความคิดเห็นที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แพรวรอที่จะอ่านและพูดคุยกับทุกๆคนมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ Under the Cover สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ